วันนี้แฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับวันนี้เป็นคิวของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจัดที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ช่อง JKN 18 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่ 2 ก็รับชมได้ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของ F1 เพชรมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าฉลามดำสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 107 ปอนด์นะครับ107 ปอนด์คู่นี้ชอบไปที่เจ้า F1 นะครับ F1 เพชรมวยไทยนะครับเปิดหัวทำทุนเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับแสงตะวันชง5พยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับเสือบุกบังมัดของตันนะครับก็122 ต่อ 123นะครับแสงตะวันมา 122.8 ลดไป 0.8 ขณะที่เสือบุกก็มา 123.2 ลดไป 0.2 นะครับเจ้า แสงตะวันนี่ก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียชายช5พยัคฆ์นะครับก็มีทีมงานเสียชายให้การสนับสนุนนะครับขณะที่เสือบุกก็มีบังหมัดคลองตันนะครับให้การสนับสนุนคู่นี้ชอบไปที่แสงตะวันนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับส่วนคู่ที่2นะครับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับเจอกับบางค้าน้อย ร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับรักภูหลวงเจอกับบางค้าน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่บางค้าน้อยนะครับบางค้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์หรือว่าหมอรัตนบัณฑิตนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอก ซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับเจอกับโรบคอปแรดโกยิมนะครับคู่นี้ชกกัน119นะครับเจ้าซันเดย์ประเภทบูนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับก็มาจากเชียงใหม่นะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูม ขณะที่โรบคอปนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับประเภทมวยเข่าต้นๆก็ซันเดย์นะครับไปปลายก็โรบคอปนะครับคู่นี้ชอบไปที่โรบคอปนะครับแล้วก็ช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับตะวันฉายอัปคัตมวยไทยนะครับเจอกับเจ้ายอดบัวงาม คู่นี้ชอบไปที่เจ้าตะวันฉายนะครับตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับเวทเล็กๆนะครับเวทเล็กๆพิกัด100 ปอนด์ส่วนคู่ที่2นะครับเจ้าแสนชัยสิทธิ์ลมใต้นะครับเจอกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวาลีนะครับแสนชัยเจอกับเพชรนาคานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าแสนชัยนะครับแสนชัยสิทธิ์ลมใต้นะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับก้าวชิงชัยลาวัยบ็อกซิ่งยิมนะครับวันนี้เจอกับเพชรแสนคม พอเพชรพิรุณนะครับเจ้าก้าวชิงชัยเจอกับเพชรแสนคมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้าวชิงชัยนะครับวันนี้เน้นหนักแดงนะช่วงที่2แล้วก็คู่เอกนะครับเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทวันนี้เจอกับเจ้าป้อมเพชรนะครับป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์นะครับ สู้กัน107นะครับเจ้าแสนเชิงมา 107.2 ลดไป 0.2 นะครับขณะที่ป้อมเพชรเนี่ย มา 107.4 นะครับก็ลดไป 0.4 คู่นี้ชอบที่เจ้าแสนเชิงนะครับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับมวยชอบผมวันนี้นะครับช่วงแรกนะครับช่วงแรก4คู่ทางช่อง JK18 นะครับคู่รองก็รักภูหลวงกับบางคาน้อยคู่นี้ชอบบางคาน้อยนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับซันเดย์เจอกับโรบคอปนะครับคู่นี้ชอบโรบคอปนะครับต้นๆอาจจะเสียวหน่อยนะแล้วก็ ช่วงที่2นะครับชอบคู่เอกนะครับแสนเชิงเจอกับป้อมเพชรนะครับคู่นี้ชอบที่แสนเชิงนะครับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับทางช่อง JK18 มาตอน6โมงแล้วก็ทางเพจมวยกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ช่วงที่2ต่อเนื่องเลยนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามทั้งเพจของเราทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงขรัตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ